สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผม ดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความเป็นครูนะครับว่าเป็นครูต้องรู้อะไรตอนที่2นะครับซึ่ง ในตอนก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงว่าเป็นครูต้องรู้อะไรก็คือต้องรู้ทุกเรื่องนะความเป็นครูทั้งรู้เรื่องตัวเองแล้วก็เรื่อง การเรียนการสอนรู้เรื่องสังคมรู้เรื่องธรรมะธรรมโมคำขนบธรรมเนียมประเพณีถ้าก็ไปดูเอาใน เกณฑ์การหลักสูตรการสอบก็แล้วกันว่าเป็นครูต้องรู้อะไรนะครับแต่ เรื่องของความเป็นครูที่เราจะพูดวันนี้เนี่ยมันจะมีในข้อสอบของความเป็นครูแน่นอนนะครับประมาณ10หัวข้อเนี่ยแต่ว่าถ้าพูดไม่ครบใน10หัวข้อวันนี้ก็รอบหน้าก็จะมาพูดต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจแล้วก็เจาะแนวข้อสอบให้ท่านเอาไปไว้เป็น ความคิดแล้วก็เอาไว้เป็นข้อสะกิดใจเวลาไปอ่านหนังสือหรือว่าเวลาไป เห็นคนพูดเห็น ในสื่ออะไรก็ตามที่พูดถึงคำต่อไปนี้ต้องรู้ว่ามันคืออะไรคือยังไงแล้วก็เราจะต่อยอดมันยังไงในฐานะที่เราเป็นครูนะครับอันนี้จะเป็น สิ่งที่ครูต้องรู้แน่นอนนะครับมีในข้อสอบ ในที่ผมจะพูดนี้ประมาณ10เรื่องเนี่ย ประมาณ 5-6 เรื่องมีข้อสอบแน่นอนนะครับบางเรื่องอาจจะ 2-3 ข้อด้วยซ้ำไปนะครับรวมแล้วอาจจะ เป็น 10-20 ข้อเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะยังไม่เจาะเป็นข้อสอบนะครับพูดเป็นองค์ความรู้รวมก่อนแล้วเราก็จะมาพูดกันเป็นแนวข้อสอบในรอบต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่อง คำว่า หลักสูตรฐานสมรรถนะ คือหลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ย ถ้าจะใกล้ๆฤดูกาลใกล้ๆเวลาจะสอบเนี่ยเขาคงจะเตรียมประกาศแล้วเราว่าจะใช้หลักสูตรเป็นหลักสูตรการจัดการเรียนรู้หลักสูตรนี่แปลว่ามวลประสบการณ์ที่จะจัดให้ผู้เรียนเนี่ย ใหม่นะครับจะจัดให้ผู้เรียนเรียนรู้ใหม่ในเรื่องพวกนี้ก็ เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะคือหลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ย <coughs> จริงๆเราอาจจะใช้คำว่าหลักสูตร การศึกษาแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นแหละแต่ว่าฐานสมรรถนะนี่มันเป็น เนื้อหาภายในมุ่งอะไรนะครับมุ่งอะไรมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะคนก็เรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะ อันนี้ประเด็นที่1ที่จะพูดนะครับส่วนที่2นี่ วิทยาการคำนวณหรือ coding ในข้อสอบเนี่ยมีแน่นอนเพราะเป็นนโยบายทางการศึกษาที่สำคัญนะครับใครไม่รู้จัก coding ยังไม่รู้ว่า coding คืออะไรนะครับใช้สอนในวิชา <coughs> อะไรที่เน้น coding เนี่ยนะครับ coding เป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นคณิตศาสตร์ ต้องรู้ <laughs> ให้ได้นะครับ coding เป็นวิทยาการคำนวณนะครับเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นระบบหรือกระบวนการเรียนรู้ รายละเอียดเราจะพูดต่อ <coughs> อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องที่3ก็คือ การประเมินสภาพจริงนะครับการประเมินสภาพจริงเนี่ยก็จะมาร่วมกับ หลักสูตรฐานสมรรถนะคือการประเมินสมรรถนะประเมินเป็นความรู้ไม่ได้เพราะสมรรถนะมันเป็นการปฏิบัติหรือความสามารถในการนำไปใช้นะครับเพราะฉะนั้น การประเมินสภาพจริงก็จะประเมินวิธีการเอาความรู้ไปใช้ต่อนะครับก็จะยาวต่อกันไปอีกรายละเอียดแล้วค่อยพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องๆเลยก็ได้ ตัวที่4นะครับ Active Learning ก็คือการเรียนรู้จากการปฏิบัติการเรียนก็คือการเรียนรู้ วิธีเรียนนะครับหรือการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยผู้เรียนได้ปฏิบัติการจริงการคำว่าปฏิบัติการจริงนี่คืออาจจะ ที่เราเข้าใจอาจจะว่าให้ผู้เรียนลง เรียนรู้เองทำเองมีกิจกรรมเองนี่ไม่ใช่นะครับก็คือตัวลึกไปกว่านั้นก็คือผู้เรียนจะต้องเรียนรู้วิธีเรียนแล้วก็เรียนรู้ความรู้เองจากวิธีเรียนที่เขาเรียนรู้นะครับอันนี้ จะลึกไปสักหน่อยนะครับแต่ที่ผ่านๆมาที่เป็น เปลือกๆนี่ก็จะเป็น ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมหรือว่าได้ทำกิจกรรมเองซึ่ง อันนั้นยังแค่ <coughs> พื้นฐาน <coughs> เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ รายละเอียดเราก็จะ พูดกันต่อว่าครูต้องรู้พวกนี้นะครับ อันที่4อันที่5นะครับการทำงานเป็นทีม ต่อไปเนี่ยการเรียนรู้ฐานสมรรถนะเนี่ยสมรรถนะหนึ่งที่ผู้เรียนจะต้องมีก็คือการทำงานกลุ่มหรือการทำงานเป็นทีมการเรียนรู้เป็นทีมนะครับเป็นทักษะใหม่ทางสังคมที่จะต้องใช้เพราะว่าการเรียนรู้จากตัวเองอาจจะได้ทางเดียวอาจจะได้มุมเดียวแต่การเรียนรู้กับคนอื่นมันเป็นความเป็นจริงในสังคมที่คนจะต้องเรียนรู้กับคนในสังคมด้วยกันนะครับเพื่อที่จะใช้ร่วมกันอยู่ร่วมกันในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะยาวอีกต่อรอบหนึ่งนะครับอันที่7นะครับต่อไป แพลตฟอร์มการเรียนรู้ นะครับแพลตฟอร์มการเรียนรู้เนี่ยคือคำว่าแพลตฟอร์มมันเป็น กระบวนการหรือ อะไรเขาเรียกเป็นวัฏจักรการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้หรือการอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันมีเริ่มจุดเริ่มต้นหรือว่าที่แล้วก็การปฏิบัติเป็นช่วง ระยะกลางระยะสุดท้ายไปเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มก็คือวัฏจักรของการเรียนรู้ของคนที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับแพลตฟอร์มจึงเป็นวิธีการเรียนรู้การวางแผนการเรียนรู้ที่เป็นขั้นตอนจาก1ไปหา2ก็กลุ่มเดียวกันกับ วิทยาการคำนวณเพียงแต่ว่าแพลตฟอร์มมันเป็นทุกเรื่องนะครับสำหรับใช้ทุกเรื่องที่จะวางแผนการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้คำสำคัญอีกต่อไปนะครับการเรียนรู้วิธีเรียนที่ผมพูดไปแล้วว่าการเรียนรู้วิธีเรียนส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย พูดถึงกันว่าการเรียนรู้วิธีเรียนคืออะไรนะครับ ซึ่งในต่อไปเนี่ยเขาจะให้เด็กเรียนรู้วิธีเรียนของเขาเองนะครับ คือเรียนรู้ตัวเองแล้วก็เรียนรู้วิธีการที่จะรู้ในตัวของเขาเองให้ได้นะครับ ต่อไปคำสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือห้องเรียนกลับด้านนะครับ ห้องเรียนกลับด้านนี่ก็น่าออกข้อสอบ เพราะว่ามันก็เป็นคำสำคัญที่รัฐมนตรีพูดในนโยบายการศึกษายกกำลังสองก็เอามาเป็นข้อสะกิดเตือนใจว่าห้องเรียนกลับด้านเนี่ยเช่นเด็กวางแผนการเรียนรู้เองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยครูวางแผนการสอนเองให้นักเรียน พอนี้ต่อไปเนี่ยนักเรียนต้องวางแผนการเรียนรู้เอง เป็น ID plan ของผู้เรียนนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็การคิดขั้นสูงนะครับ การคิดขั้นสูงเนี่ยคือกระบวนการคิด ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือหลักสูตร ใหม่ก็ตามเนี่ยเขาจะมีระดับการคิดมาเป็นลำดับตั้งแต่พื้นฐานมาจนถึงคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์ ไล่เรียงไปจนถึง คิด <coughs> ขั้นสูงนี่แหละเดี๋ยวคิดขั้นสูงเนี่ยมันมีหลายระดับก็คือมาอาจจะนำมารับมาตั้งแต่การคิดอย่างเป็นระบบการคิด สร้างสรรค์อะไรพวกนี้มาจะเป็นคิดขั้นสูงหมด แล้วก็คิดขั้นสูงเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของทักษะการคิดของผู้เรียนที่จะเกิดขึ้นนะครับล้วนแต่เป็นข้อสอบที่ ครูผู้สอนควรจะรู้ แล้วก็เอาไปใช้สอบให้ได้นะครับคำเหล่านี้ออกข้อสอบแน่นอน ส่วนอีก2คำก็คือการประกันคุณภาพการศึกษากับการวิจัยทางการศึกษาเนี่ย สิ่งที่ครูต้องรู้นะครับเป็นประมาณ10กว่าหัวข้อที่เราเอามาตรงนี้เนี่ยไปศึกษามาแล้วรายละเอียดเรามาคุยกันในครั้งต่อไปนะครับดร.สมนึกก็จะหาตัวอย่างข้อสอบในเรื่องพวกนี้มาให้พวกเราได้ดู ให้ทดลองทำในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ดร.สมนึก นนธิจันทร์นะครับก็นำเสนอเพียงเท่านี้แล้วค่อยคุยกันใน ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ